ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 2026 รุ่นของ Denza D9 MPV ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ผสานทั้งดีไซน์หรู เทคโนโลยีล้ำสมัยและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่ครบครัน โดยเฉพาะระบบออโต้โฮที่เพิ่มเข้ามาช่วยให้การขับขี่ทั้งบนทางเรียบและเมืองเป็นเรื่องง่ายขึ้น Denza D9 ปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูหรูหราและสง่างาม เส้นสายตัวถังได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ให้โค้งลื่นไหลและลดแรงต้านลมได้ดี กระจังหน้าแบบเรียบพร้อมไฟหน้า LED แมทริกส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างตัวรถมีล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ให้ความมั่นคงขณะขับ ด้านท้ายติดตั้งไฟทรงยาวแบบ light bar ที่เชื่อมต่อทั้งแนวเพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง ภายในห้องโดยสารของ Denza D9 ปี 2026 ได้รับการยกระดับขึ้นอีกขั้นเบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อนไฟฟ้า เบาะแถวกลางปรับ 10 ทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวดไฟฟ้า 10 จุดเพื่อความสบายขณะเดินทางหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งหมด และมีหน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางจากผู้ผลิตชื่อดัง เพิ่มความเพลิดเพลินในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ Denza D9 ปี 2026 มีให้เลือกทั้งแบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบและแบบปลั๊กอินไฮบริดรุ่นไฟฟ้าใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ของ BYD พร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงรองรับการชาร์จด่วน 800 โวลต์ทำระยะทางได้มากกว่า 500-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 6.9 วินาที ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ก็ให้ระยะทางใช้งานรวมดีเยี่ยม และสามารถใช้ไฟฟ้าในเมืองได้อย่างประหยัด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อใช้งานบนถนนหลากหลายสภาพ ฟังก์ชันออโต้โฮของ Denza D9 ได้รับการติดตั้งมาเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยระบบจะช่วยล็อกรถอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการจอดติดไฟแดงหรือหยุดบนทางลาดชัน โดยผู้ขับไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกค้างไว้ เมื่อพร้อมออกตัวเพียงแตะคันเร่ง ระบบจะปลดล็อกเบรกให้ทันทีซึ่งช่วยลดความเมื่อยล้าและเพิ่มความปลอดภัยอย่างมากในการขับขี่เมือง อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือความล้ำหน้าในด้านเทคโนโลยี ระบบควบคุมภายในรองรับคำสั่งเสียงภาษาไทยและภาษาอื่นๆ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 5G และมีโหมดผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ นอกจากนี้ Denza D9 ยังถูกออกแบบให้เป็น MPV 7 ที่นั่ง โดยไม่ลดพื้นที่ใช้สอยแถวที่ 3 มีทางเดินกว้าง และพื้นที่วางขาได้มากถึง ประมาณ 1,040 มิลลิเมตร ห้องโดยสารมีบรรยากาศที่เงียบสงบน่าอยู่ โดยเสียงรบกวนภายนอกรถถูกลดลงจนวัดได้ที่ราว 64.6 เดซิเบล ขณะขับด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านความปลอดภัย Denza D9 ปี 2026 ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศา โครงสร้างตัวถังใช้เหล็กแรงดึงสูงจำนวนมาก ระบบถุงลมนิรภัยจัดเต็มทั้งแถวหน้าและแถวหลัง ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับการปกป้องอย่างดี ในด้านตลาด Denza D9 คาดว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในหลายประเทศทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยภายในปี 2026 โดยแบรนด์จะโฟกัสกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถขนาดใหญ่ 7 ที่นั่งพร้อมระดับความหรูและเทคโนโลยีทันสมัย ราคาคาดการณ์จะอยู่ในช่วงที่จับต้องได้สำหรับกลุ่มผู้ใช้พรีเมียม และอาจมีตัวเลือกหลายรุ่นให้เลือกตามงบประมาณ โดยรวมแล้ว 2026 Denza D9 คือ MPV สำหรับครอบครัวหรือการใช้งานแบบผู้บริหารที่ต้องการความหรู เทคโนโลยีล้ำและพื้นที่ใช้สอยที่เยอะทั้งยังมาพร้อมฟังก์ชันออโต้โฮที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกปลอดภัยและสบายมากยิ่งขึ้นหากคุณกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งไฟฟ้าระดับพรีเมียม Denza D9 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดข่าวสารรีวิว และวิดีโอยานยนต์รุ่นใหม่ๆจาก